สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเลขธูปนะคะ ท่านที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ แอดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็สนับสนุนช่องอีกหนึ่งทางนะคะ เพราะว่าการกดถูกใจนะคะ จะเป็นการเปิดการมองเห็นของช่องนะคะ เวลาเราทำหวยนะคะ ทำคลิปหวยอะไรอย่างเงี้ย มันจะโดนปิดกั้นค่ะทุกคน เพราะว่าตัวเลขนะคะ เขาไม่ค่อยสนับสนุนนะคะ ให้มีการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ว่าขอให้ถูกรางวัลที่ 1 นะคะ <laughs> ช่องของแอดนะคะ จะไม่มีรับเพจรับงานเว็บการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีกลุ่มไม่มีไลน์นะคะ แต่ว่าเพจนี่มันต้องเปิดใน Facebook หรือเปล่านะคะ อนาคตอาจจะมีนะคะ แล้วก็อาจจะมีอีกช่องนะคะ เป็นช่องเสริมช่องสำรองไว้กันตายนะคะทุกคน แต่ว่าไม่รู้ตอนไหนนะคะ จะเปิด พูดมานี้ตั้งแต่เปิดช่องนะคะ ยังไม่ได้เปิดเลยนะคะ อ้าว ใครที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วนะคะ แอดขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดี มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บนะคะ เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะคะ หมื่นล้านแสนล้านนะคะ ทุกคน ติดขัดตรงไหนก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ เปิดโชคลาภการเงินการทองนะคะ มีแต่รับนะคะ มาเป็น FC ช่องนี้นะคะ มีแต่ร่ำมีแต่รวย ไปกันอย่างมีสตินะคะ ทุกคน โปรดใช้จักรยานในการรับชมรับฟังเยอะๆนะคะ ไปกันอย่างมีสติเลย อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ งวดก่อน อะไรไม่แน่ไม่นอนนะคะ แต่ว่างวดก่อนเข้าเต็มๆนะคะ 2332 นะคะ อ้าว เจ้าที่เจ้าทางกลับมาแล้วนะคะ วันนี้ก็ลองดูค่ะ ลองดูเผื่อเจอตัวที่ชอบ ตัวที่ตรงใจนะคะ ตัวที่ดลใจเรานะคะ ถ้ามีโชค มีวาสนาร่วมกันนะคะ ก็คงจะได้หมานได้เฮงได้ปังร่วมกันละค่ะ ไม่มีใครรู้นะคะ หวยจะออกอะไรนะคะ แต่ว่าหวยก็เดินพี่น้องเหลือเกินเนาะ เป็นยังไงกันบ้างเนาะ อากาศหนาว อากาศเย็นกันไหมคะ โอ้ เย็นมากเลยนะคะ ทุกคน เย็น ลมค่ะ ลมฝุ่น ลมแรงเลยค่ะ แอดยิ่งเหมือนจะแพ้ฝุ่นนะคะ ว่าจะไม่ออกจากห้องเลยค่ะทุกคน ลมแรงมากๆค่ะ ตอนนี้หนักเลยทีนี้ยิ่งฝุ่นเลยค่ะ โอ้ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนี่ค่ะ เปิดประตูไปหน้าบ้านนะคะ หน้าบ้านหลังบ้าน ฝุ่นเขาเผาอ่ะ เป็นเศษดำๆลอยมาเต็มเลยกวาด เมื่อวานแอดก็เมื่อยกวาดแล้วล่ะค่ะ ก็เลย โอ้ย แม่ได้ปิดหน้าต่างไหมล่ะนะ ฝุ่นมันเยอะค่ะทุกคน นี่เดี๋ยวจะปิดหน้าต่างห้องพระแล้วนะคะ ไม่ไหวค่ะ ไม่ไหว ฝุ่นเยอะเกินนะคะ ลมมันแรงว่ะ ยิ่งอากาศแห้งๆ อย่างนี้เนาะ ดูแลรักษาสุขภาพกันนะคะ โอ้ 10 นะคะ แอดจับเองนะคะทุกคน แอดจับเองเลยนะคะ จะตรุษจีนแล้วเนาะ พรุ่งนี้ก็ตรุษจีนนะคะ จะออกวันตรุษจีนหรือเปล่า โอ้ย เจอกันไลฟ์สดนะคะ เจอกันไลฟ์สดบ่าย 2 โมงนะคะ 14 นาฬิกา 30 นาที ให้เวลา FC หาหวยนะคะ เข้ามาพูดคุย เข้ามาทักทายกันได้ค่ะทุกคน เข้ามาพูดคุยทักทายกันเนาะ มาดูนะคะ ตัวนี้เจ้าที่เจ้าทางนะคะ เทวาอารักษ์เทพนะคะ ที่ปกปักรักษา ณ ที่แห่งนี้นะคะ จะให้ตัวไหนนะคะทุกคน ห่วย ตรุษจีนนี่เขาต้องถวายผลหมากรากไม้ไหม เฮ้ย มันวันเปิดโชคเปิดลาภบ่คะ หรือยังไงคะ ห่วย สมัยเด็กก็มีแต่บอกตรุษจีนเกี่ยวอะไรกับคนไทยว่าซั่น ห่วย เกี่ยวกันบ่ฮึ เอ้า เขาก็ถวายผลไม้ อู้ แต่ก็แพงเหลือเกินเนี่ยค่ะทุกคน แพงเหลือเกินค่ะ เพราะว่าไอ้นี่นะคะ ไอ้ตรุษจีนเนาะ ของก็จะขึ้น ผลไม้ก็จะขึ้นนะคะ ธรรมดาล่ะค่ะ แต่ว่าเมื่อวานนี้แฟนแอดไปหาซื้อขนมจีน มันเกี่ยวอะไรกับตรุษจีน <laughs> แฟนแอดบอกขนมจีนขาดตลาด โอ้ย มันเกี่ยวกันอยู่บ่คะ สงสัยขายดี อาจจะขายดีก็ได้นะคะ ขายดีเนาะ โอ้ แอดหนาวค่ะ ลมแรงมากค่ะ ทุกคนรักษาสุขภาพกันนะคะ โอ้ ปีนี้หนาวนาน โอ้ย อะไรก็เกิดขึ้นได้นะทุกคนเนาะ เป็นไปทั่วแล้วเนาะอากาศ โอ้ แต่ก็แอดก็ชอบนะคะ อากาศเย็นอย่างนี้นะคะทุกคน แต่ว่าไม่ค่อยชอบลมชอบแอร์ มันเอาฝุ่นมาค่ะพี่น้อง หน้าแอดน่าจะแพ้อากาศค่ะ เพราะว่ามันไม่เป็นสิวเม็ดใหญ่ มันเป็นผื่นไป ยุบแล้วค่ะ แต่ว่าคัน ยุบแต่ว่าคันนะคะ แล้วเมื่อคืนนี้ล้างหน้าแสบมากเลยนะคะ เพราะว่าแอดเกานะคะ อ่ะ ได้หวยเหมือนไอ้กาแฟเลยนะคะ หวย 107 คือสวยแท้ค่ะ เอาลองดูเด้อทุกคน ลองดูด้วย หวย 107 นี่ชนเจ้าแม่แล้วได้ ชนสูตรเจ้าแม่แล้วได้นี่ เจ้าแม่ยิ่งฟันศูนย์อยู่ค่ะ เอาดีแล้วค่ะ จะได้ไม่ต้องแปลงนะคะ 110077 นะคะ มีแววเหมือนจะมาเบิ้ลอยู่บ่หวยนะคะ เดาเอานะคะทุกคน กันไว้ก่อน เอาวันโกนนะคะทุกคน อันนี้เลขธูปวันโกนนะคะ แอดขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังเด้อ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ไปตัวไหนก็ขอให้ได้ ขอให้โดนนะคะ หมายถึงได้เงินนะคะ ได้เงินเด้อค่ะ หวย 107 พี่น้องอีกแล้วด้วยค่ะ 10 นี่ค่ะ เอา 10 10 นี่ หวยไม่แน่ได้สวยอยู่ค่ะ 107 นะคะ 17 10 นี่ก็รู้สึกว่าจะดังหวยไทยหรือเปล่าคะ รู้สึกว่าจะมาชนกันเยอะนะคะ หวยมาออกหวยลาวพัฒนาก่อนบ่คะ วันนี้วันที่ 27 ด้วยนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะทุกคน โอ้ย ลูกขอโชคขอลาภนะคะ ขออีกจักงวดเนี่ยเนาะ ให้ FC 107 นะคะ หวย จั่งใดเนาะบาดนี้ หวยบ่แม่นธูปแอดมีแต่ 107 บ่ค่ะ คือจับได้ตัวนี้เนาะค่ะ เอาลองดูค่ะ ลองดูทุกคน เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ช่องของแอดเน้นและย้ำนะคะ หลากหลายแนวทาง หลากหลายไอ้นี่มากเลยนะคะ ชอบตัวไหนจัดไปนะคะ เอาตัวที่เราชอบนะคะ แอดก็ไม่ได้ให้ทุกคนไปหมดนะคะ เพราะว่าหลากหลายสูตร หลากหลายแนวทางนะคะ พยายามหาสูตรที่โอเคนะคะ สูตรเก่าก็ไม่กล้าทิ้งนะคะ ให้ FC ดูนะคะ มันก็เลยจะแบบหลากหลายสูตร หลากหลายแนวทาง มีของอาจารย์ปัญญา มีของแอด มีของหลานนะคะ อาจารย์ปัญญาเพิ่มเลขเด่นล่างนะคะ เห็นหรือยังนะคะ 107 ตายแล้ว 4 ฉันไม่มีสักตัวเลยค่ะ ไม่ใช่ 4 จะโดนเก็บอีกแล้วบ่ค่ะ ไม่ใช่ 4 จะโดนเก็บอีกแล้วบ่ เพราะว่าเหมือนแว่วๆ มาว่าจะดังว่าซั่น เอาหาเลขดังมาฝากแอดหน่อยนะคะ แอดจะได้ทำการตัดสินใจตัดออกนะคะ แอดก็ถามว่าแอดฝันไหมนะคะ โอ้ย จักฝันเนี่ย มันนอนทุกวันมันก็ฝันทุกวันนั่นแหละค่ะ แต่จักมันฝันแบบยังไงนะคะ แต่ถ้าฝันเห็นยายนี่มันเกี่ยวไหมคะ ยายแอดอายุ จักฝันว่าอะไรก็ไม่รู้นะคะ โอ้ย จำบ่ได้ บ่เอาดอกเนาะ แต่ถ้าฝันเห็นยาย ยายมาหา ยายก็แม่ของแม่เนาะ เพิ่นอายุ 81 82 สิเกี่ยวกันบ่วะ แอดก็ฝันไปทั่วค่ะ นอนเยอะฝันเยอะนะคะ นอนเยอะฝันเยอะ จำไม่ได้ค่ะ จำไม่ได้เป็นกิจจลักษณะนะแม่ นึกยังไม่ออกค่ะ ถ้านึกยังไม่ออกก็แสดงว่าไม่ออกใช่ไหมคะ โอ้ นี่นะคะ 107 ค่ะ จัดไปทุกคน ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง หรือมันจะออกเลขไอ้นี่หรือเปล่า ห้วย 28 นี่เลขตรุษจีนพอดีเด้เนาะ ห้วย อายุเพิ่น 81 82 ฝันเห็นยายค่ะ ยายมาหา จักแกมาทำไม จำไม่ได้ค่ะว่ามาคุยเรื่องอะไร หรือว่ามาหาคิดถึงหรืออะไรนี่แหละค่ะ ฝันว่าแกมาหา แต่แกมีชีวิตอยู่นะคะ ยังมีชีวิตอยู่ ยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะ หน้านี่ใสกิ๊กเลย ไม่มีฝ้าเลยนะคะ ตอนแอดกลับไปนี่ ยายนะคะ ยายอายุ 80 ถามแกแล้วนะคะ ถามแกแล้วอายุเท่าไหร่ตอนกลับบ้านน่ะเนาะ แกบอกว่าเมษานี่ก็จะ 82 เต็มว่าซั่น แสดงว่า 81 ย่าง 82 นะคะ จักมันเกี่ยวกันไหมนะคะ เผื่อใครชอบนะคะ ทุกคนลองดูเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านหมานเฮงปังโชคดีกันทุกคนนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ รักษาสุขภาพกันเด้อ สุขภาพแข็งแรงนะคะ การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ เป็น FC ช่องนี้นะคะ มีแต่ร่ำมีแต่รวยแล้วก็มีสตินะคะ ไปกันอย่างมีสตินะคะ โปรดใช้จักรยานในการรับชมรับฟังนะคะ อยู่ตามหลักความเป็นจริงเนาะทุกคนเนาะ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ทุกตัวเลขนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ เน้นและย้ำช่องของแอดนำเสนอเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 ถูก 3 ตัวตรง ถูก 4 ตัวนะคะ เย็นนี้นะคะ เจ้าที่เจ้าทางก็ชอบไปฮานอยอยู่นะคะ จัดไปค่ะ ฮานอยลาวพัฒนานะคะ มาหวยไหนก็จัดหวยนั้นละค่ะ รอบโลกก็ดีนะคะ ฮานอยก็ดี พัฒนาก็ดีนะคะ มีเงินไหลมาเทมานะคะ เหมือนสายน้ำนี่ค่ะทุกคน เห็นบ่ แม่น้ำเอาแบบสึนามิเลยนะคะ เอาเงินทองไหลมาเทมา เอาแบบว่าเอาเหมือนสึนามิเลยค่ะ เวลาเงินเข้ากระเป๋านะคะ เงินเข้ากระเป๋า เงินเข้าบัญชีนะคะ ขอให้ได้เหมือนคลื่นสึนามินี่ค่ะ เอาจังซี่ล่ะค่ะ เอาแบบถล่มทลายนี่แหละค่ะ ให้ได้เยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ